มาเด้อค่ะ ผัดกุ้งบรอกโคลี เต้าหู้ หน้าตาดีบ่ค่ะแซ่บ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ เมนูเที่ยงค่ะ มาค่ะ มากินนำกันแซ่บๆเลยค่ะแซ่บอีหลีเด้อค่ะนี่ ชิมเบิ่งแล้วค่ะ แล้วก็ร้านนี้เคยมากินประจำค่ะ มาเด้อค่ะ มากินราดหน้าทะเล <coughs> เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ บรอกโคลี ปลาหมึกค่ะ กุ้งตัวใหญ่คักเด้อค่ะ ถั่วลันเตา ข้าวโพด มีผักหลากหลายชนิดค่ะ กินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะราดหน้าเส้นใหญ่ น่าอร่อยเลย อร่อยมากเลยจ้า บักฮุ่งอีกแล้วเด้อค่ะนี่ พี่เตอมือเดียวปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้ว ได้มายั่วให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ครบเครื่องแล้วมะเขือเทศ2หน่วยบักกอก2หน่วย มะนาว พร้อมชิมแล้วเด้อค่ะนี่ ชิมเบิ่งกันเด้อค่ะ มาเด้อไผอยากกินปิ้งปลาเข็งใหญ่นำตัวบักใหญ่หนึ่ง ทาเกลือหอมๆปิ้งหอมๆเลยค่ะ ปลาดุกก็มีตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี มาเด้อค่ะมากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้ได้โปรตีนล้วนๆเด้อค่ะ บ่มีไขมันบ่มีหยังมาปะปนเลยได้แต่โปรตีนล้วนๆจ้า มาทานนำกันค่ะทุกคนแซ่บๆจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้โต๊ะจีนค่ะ ชมเมนูอาหารนะคะ นี่คือคนหล่อ เมนูอาหาร เมนูอาหารวันนี้นะคะ เมนูอาหารค่ะ
มันบ่ถนัดนั่งโต๊ะบ่
ทานด้วยกันค่ะ นี่ข้าวต้มมัดจ้า ข้าวต้มมัดน่าอร่อยนะอุ้ยใส่ถั่วด้วยจับดูแล้วใส่ถั่วด้วย น่าอร่อยจังเลย น้องนำโชคกินไหมลูก พรุ่งนี้มาทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ นี่ค่ะคือปลา ต้มป่นต้มใส่น้ำปลาร้านะคะแล้วก็สิแกะเนื้อแล้วก็ไปตำโขลกรวมกันกับพริกที่เราคั่วไว้เมื่อตะกี้นี่ค่ะ มาแซ่บนำกันเลยค่ะป่นปลาแซ่บๆกินกับผักสดกินกับผักต้มนะคะบวบต้มค่ะแซ่บนำกันเลยจ้าใส่ที่แล้วก็ใส่บวบลงไปเลยเด้อค่ะ บ่ต้มหลายค่ะมื้อนี้ต้มหน่วยเดียว มีอีก2หน่วยเอาไว้อ่อมกบค่ะ รอชิมค่ะรอชิม สวยบ่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ตัวสวยๆเลยค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สวยคือกันค่ะ สวยทั้งนั้นเลย อันนี้ปลาหมอค่ะ หลังจากที่เฮาทดลองเบิ่งว่าที่เฮาเฮ็ดปลาร้าแล้วเป็นจั่งใด นี่ค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าโฉมตาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ สวยบ่ค่ะ สวยงาม มาชิมนำกันเลยจ้า